Can't call me artist, can't call me idol.
จากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่4เนี่ยเราเรียนกันไปในเรื่องของการเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ ซึ่งวันนี้คลิปที่5นะคะ เราจะทำการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนั่นเองนะคะ ก็จะมีความสลับกันนะคะ มาดูจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะของวันนี้ ในวันนี้นะคะเราก็จะเน้นไปในเรื่องของให้นักเรียนเนี่ยสามารถเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินได้นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะมีวิธีการอย่างไร การเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้นักเรียนดูตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเขียน2เศษ1ส่วน5ในรูปของเศษเกินกันนะคะ ก่อนอื่นเลยดูจากภาพนี้ นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งแรกเนี่ย ภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ทั้งหมด3รูปนะคะ ก็จะมีส่วนที่ถูกระบายเต็มรูปนะคะ ทั้งหมด2รูป แล้วก็รูปสุดท้ายเนี่ย ก็จะถูกแบ่งออกเป็น5ส่วนนะคะ แล้วก็ถูกระบายสีไป1ส่วนนั่นเอง หมายความว่าอะไรคะ ฝั่งนี้ หมายความว่าเราสามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้นั่นเองนะคะ ซึ่งรูปเต็มนะคะที่ถูกระบายสีเนี่ยก็คือจำนวนเต็มนั่นเองนะคะ ก็คือ1มี2รูปใช่ไหมคะ ก็คือ2นั่นเองนะคะ แล้วก็รูปหลังเนี่ยจะเป็นเศษ1ส่วน5นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะมาจากภาพแรกเลยนะคะ มาจากภาพ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น2บวกกับเศษ1ส่วน5นะคะ ก็คือจำนวนคละนั่นเอง ต่อไปนะคะ จากภาพนี้นะคะ กลายมาเป็นภาพนี้ได้อย่างไร ก็เกิดจากอะไรคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเศษ5ส่วน5ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นเศษ5ส่วน5นะคะ เพราะว่าเศษ5ส่วน5เนี่ยก็คือเท่ากับ1นั่นเองนะคะ คือเท่ากับ1ก็จะออกมาเป็นบรรทัดนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะกลับกัน นะคะ จาก1ก็จะกลายเป็นเศษ5ส่วน5นะคะ คือที่มาจากรูปนี้นั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็นบรรทัดนี้ออกมา จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตัวเศษด้านบนนะคะ มาบวกกันนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวเศษเนี่ยก็คือ5บวก5บวก1ตัวส่วนก็คือเป็น5เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการบวกให้เสร็จเรียบร้อยเลย5บวก5บวก1เท่ากับ11นะคะ ฉะนั้น เราก็จะได้เป็น11ส่วน5นะคะ ก็คือ จากจำนวนคละนะคะ2เศษ1ส่วน5ก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินได้ก็คือเศษ11ส่วน5นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะการเขียนจำนวนคละในรูปของเศษเกินนะคะ มันก็จะมีวิธีง่ายๆเหมือนกันนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เขาบอกว่าเราสามารถเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินนะคะ โดยการนำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับ นะคะจำนวนนับก็คือจำนวนที่อยู่ข้างหน้านะเสร็จแล้วนะคะนำไปบวกกับตัวเศษ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นตัวเศษของเศษเกินนั่นเองนะคะ ส่วนตัวส่วนเนี่ยก็จะเหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์เดิมจากตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เลย2เศษ1ส่วน5นะคะ ขั้นแรกเนี่ย เราก็จะทำการนำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับนะคะ ตัวส่วนของเราก็คือ5นะคะจำนวนนับของเราก็คือ2ไอ้ส่วนที่คูณกันเนี่ยมันจะอยู่ด้านบนนะคะ เป็นตัวเศษ ตอนนี้ได้เป็น5คูณ2จากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปบวกกับตัวเศษนะคะ ซึ่งตัวเศษของเราก็คือ1นั่นเอง ตอนนี้เราก็จะได้เป็น ตัวเศษด้านบนนะคะ5คูณ2วงเล็บนะคะ แล้วก็บวกด้วย1สุดท้ายนะคะ ตัวส่วนไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ คือตัวเดิมก็คือ5นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการคำนวณ ด้านบนนะคะ ให้เรียบร้อย5คูณ2ได้เท่ากับ10 10บวก1ได้เท่ากับ11นะคะ ก็จะได้เป็นเท่ากับเศษ11ส่วน5นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเศษเกิน ซึ่งคำตอบเหมือนกับตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะสำหรับการเขียนจำนวนคละในรูปของเศษเกิน มาดูตัวอย่างที่1นะคะ ให้เขียน3เศษ1ส่วน6ในรูปเศษเกิน เราก็ตั้งมาเลยนะคะนำโจทย์มาเขียน นะคะ แล้วก็จะนำอะไรคะ นำ6ไปคูณกับ3นะคะ เดี๋ยวใส่วงเล็บนิดนึง นำ6คูณกับ3หรือ3คูณกับ6ก็ได้นะคะ เพราะว่าการคูณเนี่ยมันสามารถสลับที่กันได้ เสร็จแล้วเราก็นำไปบวกด้วย1นะคะ ตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือ6ต่อไปนะคะ เราก็ทำการคำนวณข้างบนให้เรียบร้อยนะคะ3คูณ6ได้18นะคะ บวก1เป็น19นะคะ แล้วตัวส่วนเหมือนเดิมไม่ต้องทำอะไรนะคะ นี่ก็คือคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำจริงๆแค่2บรรทัดเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้น3เศษ1ส่วน6จะเขียนเป็นเศษเกินได้ก็คือเศษ19ส่วน6นั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยนะ ต่อไปตัวอย่างที่2ตัวอย่างนี้นะคะจะให้เขียน7เศษ4ส่วน9ในรูปเศษเกินนะคะ มาเราก็จะนำ7คูณกับ9นะคะ หรือใครจะเขียนเป็น9คูณกับ7ก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน ต่อไปนะคะก็บวกกับตัวเศษซึ่งก็คือ4นั่นเองนะคะ ก็บวก4ไปเลย ตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือ9นะคะ ทีนี้ก็ทำการคำนวณนะคะ9คูณ7ได้เท่ากับ63นะคะ แล้วก็บวกกับ4ฉะนั้นตัวเศษด้านบนจะได้เป็น67นะคะ แล้วก็ส่วนเป็น9ก็จะได้เป็นเศษ67ส่วน9นั่นเองนะคะ ดังนั้น7เศษ4ส่วน9เขียนเป็นเศษเกินจะได้เท่ากับเศษ67ส่วน9นั่นเอง ดูตัวอย่างทั้งสองข้อนี้แล้วนะคะ นักเรียนนะคะจำเป็นจะต้องมีความรู้นะคะ แล้วก็มีความชำนาญในการ คูณนะคะ แล้วก็การบวกนะ ใครยังท่องสูตรคูณไม่ได้นะคะ ไปฝึกท่องด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่3ตัวอย่างนี้นะคะ จะให้เขียน9เศษ1ส่วน3ในรูปเศษเกิน9เศษ1ส่วน3นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการนำ9คูณกับ3นะคะ วงเล็บเสร็จแล้วก็บวกด้วย1นะคะ ตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือ3นะคะวงเล็บนิดนึง ก็ทำการคำนวณได้เลยนะคะ9คูณ3ได้เท่ากับ27นะคะ แล้วก็บวกกับ1เป็น28นะคะ ก็จะได้เท่ากับเศษ28ส่วน3นะคะเสร็จแล้ว ก็จะได้ว่า9เศษ1ส่วน3เขียนเป็นเศษเกินจะได้เป็นเศษ28ส่วน3นั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่4นะคะ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ก็จะให้เขียน 2 เศษ 11 ส่วน 12 ในรูปเศษเกินนะคะ เขาก็จะนำ 2 คูณกับ 12 นะคะ จากนั้นก็บวกด้วย 11 นะคะ นำตัวส่วนคูณกับจำนวนนับ แล้วก็ไปบวกด้วยตัวเศษนะคะ ตัวส่วนเหมือนเดิมเลย ทำการคำนวณนะคะ 2 คูณ 12 ได้เท่ากับ 24 24 บวกกับ 11 ได้เท่าไหร่คะ 35 นะคะ ก็จะได้เป็นเศษ 35 ส่วน 12 นั่นเอง ก็ไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมคะ ก็ดูกันไปแล้ว 4 ตัวอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน